ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำวิธีการใช้แพลตฟอร์มโครงการหอบเงินเข้าบ้าน หรือว่าเว็บไซต์โครงการหอบเงินเข้าบ้านนั่นเองครับเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเว็บไซต์จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างให้กดที่สามขีดด้านขวาครับ ก็จะมีปุ่ม Home ปุ่ม Home ก็จะเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ แล้วปุ่มเกี่ยวกับที่เราเห็นคำว่าเกี่ยวกับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดบริษัท บทความก็จะเป็นบทความต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ shop ก็คือหน้าสั่งซื้อสินค้าครับติดต่อเราก็คือติดต่อเราว่าติดต่อทางไหนระบบหลังบ้านก็คือในส่วนของเว็บไซต์ Yumi System เข้าสู่ระบบก็คือล็อกอินสมาชิกนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละแต่ละข้อเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร เราดูที่ปุ่ม Home ก่อนปุ่ม Home ก็คือหน้าแรกนะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม นะครับว่าโครงการหอบเงินเข้าบ้านคืออะไรยังไง ทำอะไรได้แบบไหนนะครับ ต่อมานะครับเราจะไปดูในส่วนของเกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับเรานะครับก็จะเกี่ยวกับ บริษัทของเรานั่นเองว่าบริษัทของเราคือบริษัทอะไรนะครับแล้วก็ ตั้งอยู่ตรงไหน บริษัทของเราขายสินค้าอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันที่สามบทความนะครับก็จะเป็นในส่วนของสินค้า นี่ครับสินค้าก็คือ สินค้าต่างๆซึ่งตอนนี้นะครับทำไว้สามตัวก็คือ Hyper Plus Super Micromix ก็ Yumigo นะครับ ต่อมานะครับหน้า shop หน้า shop ก็คือหน้าซื้อสินค้าครับสมมุติเขาดูแล้ว ดูรายละเอียดแล้วแล้วเขาอยากเข้าร่วมโครงการก็ง่ายๆครับเพียงแค่กดสั่งซื้อสินค้าและจ่ายเงิน เหมือนสั่งซื้อสินค้าใน Lazada Shopee เลยครับก็คือ สั่งซื้อสินค้าก็จ่ายเงินตามปกตินะครับ ก็ระบบหลังบ้านนะครับจะมาดูในส่วนของระบบหลังบ้าน ก็คือนี่นะครับระบบ Yumi Network ของเรานั่นเองครับ อันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่สัตว์ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจแล้วครับก็แค่กดไปที่รูปนี้ ก็จะเด้งมาในส่วนของหน้า Yumi Plus นั่นเองครับหน้าที่เราล็อกอินกันตามปกติเลยครับ ต่อมานะครับ การเข้าสู่ระบบนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็จะเป็นการสมัครสมาชิก แล้วก็จะเข้าสู่ระบบได้นั่นเอง วิธีการทำงานนะครับก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันเนาะ ก็จะมีในส่วนเหมือนกับเว็บไซต์ซื้อสินค้าธรรมดาเลย ทีนี้นะครับก็จะมาดูในส่วนของลิงก์ที่ไปแชร์นะครับ ลิงก์ที่ไปแชร์นะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำการตลาดออนไลน์นะครับ อาจจะไปแปะไว้ตาม Facebook ตาม YouTube อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าทำเพจขึ้นมา แนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่าย แล้วก็อาจจะแปะลิงก์นี้ว่าถ้าสนใจก็กรอกข้อมูลเพื่อดูรายละเอียดที่ลิงก์นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของชื่อนะครับ ผู้แนะนำรหัสสมาชิก ในส่วนนี้นะครับ สมมุติว่ามีคนกรอกเข้ามาแล้วครับ มันก็จะเด้งไปในในระบบหลังบ้านครับ ซึ่งแอดมินก็จะตามได้นะครับว่าคนคนเนี้ยสมมติชื่อนายกเนาะกรอกแพลตฟอร์มนี้เข้ามากรอกสมัครสมาชิก หรือว่ากรอกข้อมูลตรงนี้เข้ามา ก็จะเด้งไปหลังบ้านนะครับ แล้วก็แอดมินก็จะดูว่านายกเนี่ยใครแนะนำมา สมมตินายกชื่อนายดำแนะนำมานะครับ ก็จะโทรติดต่อกับนายดำว่านายดำมีคนชื่อนายกสมัคร เข้ามาดูข้อมูลของเว็บไซต์ของเรา ก็ให้นายดำเนี่ยโทรไปให้รายละเอียดว่ามันคืออะไรยังไง แล้วก็อาจจะโทรไปยกตัวอย่างนะครับ ว่านายดำโทรไปก็อาจจะโทรไปว่าโทรมาจากเว็บไซต์ The Secret เจ็ดแปด นะครับนายกได้ดูข้อมูลแล้วหรือยัง ได้ดูแล้วติดขัดตรงไหน แล้วก็ให้ข้อมูลเขา สมมุตินายกได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยอยากสมัครสมาชิก ก็ทำง่ายๆครับ แค่ให้นายกสั่งซื้อสินค้าปกติเลย แล้วพอสั่งซื้อสินค้าปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของอีเมลแอดมิน แอดมินก็จะรู้ว่านายกเนี่ยที่เป็นนายดำแนะนำมาสมัครสมาชิกกับเรา แอดมินก็จะโทรไปถามนายดำว่านายกสมัครสมาชิกเข้ามา จะให้ไปวางในส่วนไหนของแผงผังนั่นเองครับ ก็ติดขัดตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ